โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ช็อปพี่โอมนะครับผมก็คือ เฮ้ยวันนี้มาตอนกลางวันเว้ยทุกคน แล้วไม่มีใครอยู่เลยว่ะแบบโอ้โห หนีไปไหนกันหมดก็ไม่รู้วันนี้นะครับผมก็แบบว่า น่าจะไปซุ่ม test รถว่ะวันนี้บอกเลยโอ้โห แม่งจักก็พากันหนีไปซุ่ม test รถอยู่ไหนก็คือ ที่จริงวันนี้จะมาหานะครับวันนี้ไม่ได้นัดกันเลยแต่ว่ามาถึงปิดร้านอย่างนี้เชื่อผมมั่นใจเลยเข้าไปข้างในไม่มีรถสักคันแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุ่มซึ่งรถของฝั่งเราก็ผมเก็บไว้กับตัวเองนะรถตอนนี้ก็คือกำลังทำกันอยู่ไล่กันอยู่ก็คือผมต้องเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรให้ทีมงานน้องๆใหม่ด้วยก็คือนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหานะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนกันนะครับผมไปว่า ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยวโทรหาก่อน แป๊บ โอเคนะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็มีโปรดีเด็ดนี่ แอดเทพสิบนะครับแอดเทพสิบหรือ แอด ไอ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์นะครับผมนี่บอกเลยรองรับระบบ transfer ผ่าน True Money Wallet แล้วด้วยซึ่งแบบฝากถอนรวดเร็วทันใจมากๆนะครับน้องคือนี่ครับบอกเลยไม่มีโกง แอด ไอ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์นะครับหรือ แอดเทพสิบนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับก็ลองแอดไปดูนะครับก็อย่าลืมลองบอกมาที่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์นะครับรับสิทธิโบนัสพิเศษมากมายของเราเลยทีเดียวไป โหโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวแม่งไม่ไหวว่ะ ต้องโทรหาเลย คือถ้าจะปิดร้านขนาดนี้นะครับต้องเป็นพี่โอมเป็นผู้นำเทรนเท่านั้นนะครับถ้าแบบว่าคนอื่นออกไปปกติไม่ได้แต่ถ้าปิดร้านแบบวันธรรมดาแล้วปิดร้านอย่างนี้คือพี่โอมต้องเป็นคนพาออกไปแน่นอน คือไม่ได้โทรถามไม่ได้อะไรก่อนเลย ผมกะจะมาหาแล้วจะเอารถยนต์ไปขนรถ ไม่มีอะไรเหลือเลยครับเหลือแต่รถอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหชัวร์ไปซ้อมรถแน่นอน โทรหาก่อนโทรหาก่อน ได้ยินไหมน้อดิ อู้ หนีกันไปเฉยเลยแทนที่ชวนกันหน่อยเนี่ยครับ ฮัลโหลพี่ อยู่ไหนนั่น
ไปเนาะ
อยู่ไหนนั่น
ซ้อมพาเด็กๆมาซ้อมไง
พาเด็กๆไปซ้อมรถ
เฮ้ยโค้ชอะไรวะเนี่ย
พี่มีน้ำใจคิดจะชวนผมสักนิดหนึ่งไหม
โค้ชอะไร
โอ้เสีย
เฮ้ยไม่มี
เอ้ยมีน้ำใจคิด
อ๋อโอ้ยตัง
มีน้ำใจคิดจะชวนผมสักนิดหนึ่งไหม
โอ้เขาต้องอ่ามาทำกันเองเลยบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วความพร้อมตรงนี้
โอ้ โอ้พี่
เฮ้ยไม่ต้องเบื่อแต่อยู่นี่มีของกินว่ะ
อ๋ออยู่นั่นมีของกินนี่เอาเอาซ้อมอยู่ไหนเอาเดี๋ยวไปหาเร็วๆร้อน
นี่ให้เวลาอีกสิบนาทีจะไปแล้ว
สิบนาทีไปไหน
ก็ไปเตรียมของไง
ร้อนเนี่ยจะไปหาเร็วๆอยู่ไหน
นี่นี่
อยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมนะ อ๋อที่ประเทศนะโอเคโอ้
โอเคมามา
ครับพี่ น้องๆครับ เห็นไหมบอกแล้วผมอ่านขาดเลยบอกเลยมาแล้วไม่เจอรถไม่เจอคนไม่เจออะไรนะครับ ถ้าไปรับซื้อรถอย่างน้อยก็ต้องเปิดร้านไว้แต่อันนี้ไม่เปิดร้านปิดร้านไปกันหมดหมดยกแก๊งไปหมดนี่มีไม่กี่อย่างอ่ะไปเที่ยวไปพักผ่อนกะไปซ้อมรถแหละมีแค่นี้แหละช่วงนี้ โอ้ทิ้งกันแดดก็โคตรร้อนไปเดี๋ยวเรา ตามไปดูเขาเทสรถกันนะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูทีมงานของผมด้วยก็คือรถตอนนี้ของเราใกล้แบบ จะเต็มร้อยยังก็ใกล้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เหลือทำคลัตช์ใหม่ทำอะไรใหม่ด้วยเพราะว่า ช่วงระยะสับเกียร์ผมว่ามันยังแบบว่า รู้สึกแปลกๆนิดหนึ่งนะครับด้วยการขี่ด้วยตัวเองมาแล้วก็ลองดูแล้วก็คิดว่ามันใส่เกียร์ยากอะพูดตรงๆเลยก็เดี๋ยวขอคำปรึกษาจากหลายๆคนหรือใครมีทริคอะไรเด็ดๆสำหรับยามาฮ่าฟินคันนี้นะครับผมก็ลองแนะนำกันเข้ามานะครับฟินตอนนี้เป็นลูกห้าสามท่อนล่างเดิมนะครับผมตอนนี้ แต่ว่าใครมีอะไรเด็ดๆก็ลองแนะนำกันเข้ามาหน่อย คือ เป็นอยู่ระหว่างพัฒนาและวิจัยสำหรับผมกับเพื่อนนะครับวิจัยกันอยู่ก็ ไปเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ทีมผมด้วยครับของทีมทีมผมอะทีมปอโอเคไป
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนก็เป็นไปตามที่คาดนะครับผมคิดไว้แล้ว โดนหลอกอีกแล้วเนี่ยทุกคนดูดิโอ้โหมาถึงเงียบกริบ ก็คือ แกพอรู้ว่าแกรู้ว่าผมจะมาหานะครับแกแม่งโคตรแสบเลยพี่โอมเนี่ยหนีผมไปเฉยเลยดู ทิ้งไว้โหตายแล้วไปไม่เป็นไรแต่ว่า ผมก็ได้ดูทักษะการขับขี่ของน้องๆหลายๆคนนะครับก็เดี๋ยวให้ชมกันไป นี่นะครับผมก็ ผมก็เห็นความตั้งใจของน้องๆหลายๆคนนะครับก็มีทั้ง พี่อาร์มมีใครคอยสอนคอยอะไรก็ทุกคนมีความตั้งใจสูงมากเลยนะครับที่มาอยู่กับพี่โอมนะครับก็คือ เออหนึ่งเขาอาจจะแบบอยากมาเล่นกับพี่โอมเฉยๆหรือบางคนอาจจะมาเพื่อตั้งใจทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็ เออเห็นแววอยู่หลายๆคนเหมือนกันนะครับก็ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็คือตอนนี้เป็นซีซั่นแรกอยู่นะครับผมเดี๋ยวซีซั่นต่อไปเดี๋ยวเราจะ คัดอีก แต่อีกจะนานหน่อยก็เดี๋ยวตอนนี้มารอดูว่าใครจะได้เป็นตัวขี่ตัวเต็งของสายชิวนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม มองแล้วก็มีหลายคนนะครับผ่านเกณฑ์แล้วก็หลายคน น่าจะได้กลับบ้านจริงๆเลยก็คือถามเสียใจไหม ก็บางคนอาจจะดีใจบางคนก็อาจจะเสียใจนะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับทุกอย่างมีกฎเกณฑ์นะครับผมก็ตามที่เห็นนี่แหละไป เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เด็กของทีมใครจะเข้ารอบไปนะครับผมผมไม่ค่อยได้ train ใครเลยก็คือได้แค่คุยกันนิดหน่อยแต่อะผมมองความตั้งใจของน้องทุกคนที่มาอยู่ Academy สายชิวนะครับผม บอกเลยว่าสุดจริงๆยอมอะบอกเลยยอม ใจมันรักจริงๆว่ะผมยังไม่กล้าขี่เลยพวกมันกล้าขี่แล้วไป โอเคนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากที่ พี่ให้ดูคลิป insert ของเขาคร่าวๆที่เขาไปซุ่มซ้อมกันมานะครับนี่ โอ้โห เออพากันไปซุ่มซ้อมรถหนีกันไปเอ้ยไม่ชวนกันเลย
ไป test พี่ไป test
โอ้ไป test ไม่ชวนกันเลยเอา เสียใจนะเว้ยโอ้โห
ผมก็รีบไปไงก็
โอ้ยไปซุ่มซ้อมกันดีกว่าไม่ปลุกกันเลยไม่บอกกันเลยนอนเช้า
พี่บอยตื่นกี่โมง
ฮะ
ตื่นกี่โมง
เอ็งตื่นกี่โมง
สิบโมง
เอ็งตื่นสิบโมงพี่นอนเจ็ดโมง
ออยกลับมาออยก็มาประกอบรถถึงหกโมงอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยขี้โกงไปไปซุ่มซ้อมเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปซุ่มซ้อมบ้างยังเจอพี่แน่รอดู
นี่ พี่โอมว่าเดี๋ยวก็จับฉลากอีกเหมือนเดิมเผลอๆพี่อาจจะได้รถออยไปขี่ก็ได้
ไม่ได้ขนาดไหนก็ได้ไม่เป็นไรทำใหม่ได้หมด
อ่าได้หมดเฮ้ยแต่มันมีเวลาคัดอยู่เดี๋ยวพี่
ไหน ฮะ
ก็คือวันเนี้ยเราคัดอีกปุ๊บ แล้วก็
วันนี้ไปคัดตัวขี่เป็นไง
คือวันเนี้ย เพราะว่าออยทำทำรถใหม่ไงก็เลย
อ่า
อยากรู้อาการรถก็เลยแบบเออว่างไง
มันดีกว่าเดิมไหมเอาที่ทำให้ไปเอา
ก็ดีกว่าเดิมพี่ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนสเตอร์แต่ตอนเนี้ยยางไม่ได้อากาศกันไม่ได้คือตอนนี้ต้องเพิ่มคือ
เออ
มีพวกบิดแคมบิดองศานิดหน่อย
อืม โอเคไปเดี๋ยวพาไปดูเด็กน้อยยกรถลงก่อนนะ
ต้องเพิ่ม
เอ้ยนี่ตัวเต็งเลยวายุเอ้ยเป็นไงวัยรุ่น
ครับ
ฮะ เป็นไงขี่สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
อันนี้เป็นตัวเต็งนะครับตอนนี้กำลังมาแรงครับน้องวายุแต่ว่าพี่ไม่ได้มองเองแบบเป็นที่หนึ่งนะเว้ยพี่มองทุกคนเท่าๆกันอยู่ช่วงนี้
ครับ
แบบมีตัวแบบประมาณสี่คนนะที่พี่เล็งๆไว้แล้วตอนนี้ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมนี่วันนี้ขี่เป็นไงดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมอยู่พี่
ฮะ
ดีกว่าเดิมอยู่ครับ
นี่ถ้าได้ฝาเดิมๆมาใส่นี่น่าจะจ้าบกว่านี้ไม่ใช่ฝาเดิมๆฝาที่ยังไม่ทำเบ้าทำอะไรลึกกว่านี้
ใช่
เออ นี่ เออ อันนี้ใส่อะไรอยู่นี่คาเมลบอกหรืออะไร
น่าจะคามิว
เอออาจจะใช่นะครับผม
ครับ
ไอ้คาเมลอะไรไป
อันนี้ยางก็หมดพี่
คันไหนแรงกว่ากันที่ขี่มา สองอันนี้
ดีม ดีมแรงกว่าพี่
ดีมเร็วกว่าใช่ไหมความรู้สึก
ใช่
อืมเออสเตอร์ก็ต่างกันนะเว้ยสเตอร์หน้าเท่าไหร่วะ
เต็มเร็วกว่า ใช่พี่ สิบสามครับ
สิบสามเท่ากันไหม
สิบสามเท่ากันพี่
อ๋อเออดีมยิงแรงกว่าอยู่แล้วเพราะดีมสเตอร์ใหญ่
ใช่
นี่ครับผมแล้วให้เองขี่นี่รถสองคันสามคันเองว่าคันไหนขี่ง่ายกัน
ขี่ง่ายสุด ก็เป็นดีมครับ
สำหรับเองคิดว่าเป็นดีมใช่ไหม
ใช่พี่
แต่เดี๋ยวรอขี่ฟินรอบนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่รอดูพี่บอกเลยโคตรทีเด็ดไปไหนไอ้ไอ้มอนี่ไม่พูดอีกแล้วไหนยืมไม่ไหน
จัดไปพี่
เอ็งชื่ออะไรนะ
ชื่อนาครับ
ชื่อนายเอ็งเอ็งจะพูดวันไหนนี่ ฮะ
<laughs> ติดครับ
พี่ต้องเอาอะไรให้เอ็งกินเองถึงจะพูดวะ กินเหล้าไหมกินอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่กิน
ครับ
สูบบุหรี่ไหมสูบยาไหม
ไม่ครับ
ไม่เอาอะไรเลย
ครับ
โอ้โห ไอ้อ้อยหมอนี่มันไม่เอาอะไรเลยจริงๆดิวะ อันนี้น่าจะเป็นเองเวอร์ชั่นสองหรือเปล่าวะมาอยู่นี่
ไม่ใช่อันนี้ไอเดน
<laughs> อ๋ออันนี้แดนเออ
ไม่ค่อยพูดไง
อ๋อเออไม่ค่อยพูดเมยแดนวะ
เออ
เออ
เหมือนกันเลย
เออเหลือแต่ไม่สิจาเองเท่าที่ขี่วันนี้มาขี่คันไหนวันนี้ไปขี่คันไหนมา
ขี่คันนี้กับคันนี้
ขี่สองคันเลย
คันไหนขี่ง่ายสุด
คันไหนขี่ง่ายกว่ากัน
คันนี้ดีมครับดีมขี่
ดีมใช่ไหมขี่ง่ายกว่า
เพราะว่าทำใหม่ไงพี่อยากให้น้องได้ไง
อ๋อ ดีมทำไมขี่ง่ายกว่าเออเหลือแค่เปลี่ยนยางแล้วอันนี้อยู่ทีมใครทีมเองใช่ไหมตอนแรก
โค้ชอาร์มครับ
อันนี้
พี่พี่เอา
อ๋ออันนี้ทีมยามเออหลงคนนะครับคนเยอะนะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปส่องใน shop หน่อยดิเขาทำอะไรกันอยู่วะ พี่องค์พี่อาร์มเขาทำอะไรกันอยู่รอพี่โอมออกมานะครับผมผม ขิงพี่โอมสักหน่อยไปซ้อมรถไม่ชวนกันนี่ ตายแล้ว อ้าวคุยคนลาวอยู่นี่
ว่าไงเนาะ
โอ้ยไปซุ่ม
อ้าวสวัสดีครับผมมาอีกแล้วไม่บอกกันอีกแล้วเนี่ย
นี่ครับ โอ้เสียใจไปซุ่มซ้อมรถไม่บอกกันอีกแล้ว
ไม่ไม่บอกไง ไม่ได้ไปซุ่มซ้อมไป test รถมาไปเปลี่ยนลูกทรงลูกสูบมาใหม่ไง
ไม่ชวนผมไปด้วยเอาผมโอ้โหสานั่งทำรถให้จนถึงเช้าใจร้ายเกิน
ก็ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวแม่ปอ
เสียใจโอ้โหอากาศร้อนๆด้วย
ก็เพิ่งพักเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไป
เป็นไง
train
เป็นไงใครมีแวววันนี้เท่าที่ดู
ก็แหมมันก็ต้องเชียร์ลูกทีมตัวเองในละวะปอแหม
แล้วทีมผมทำไมขามยาวอย่างเอามันไปตัดออกได้ไหมเอามันไปกึ่งออกกันได้ไหมเอา
เฮ้ยถึงออกนี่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 ตัว
มีเตี้ยอยู่คนเดียวไอ้ชัย
test พี่
อ่ะ
นี่น้องนาน้องนาอันนี้อันนี้ตัวเต็งทีมพี่อันนี้ตัวเต็ง
น้องนา เห็นแล้วอันนี้ตัวเต็งทีมพี่
อ่าเวลาดีสุด
ของผมแม่งขายาวๆทั้งนั้นเลยมีชัยสั้นอยู่คนเดียว
เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่เกี่ยวไงมันขายาวมันอาจจะแบบบังคับรถได้ดีกว่าถูกไหมล่ะอันนี้อันนี้ก็สูงเองอ่ะยืนเทียบอยู่กับพี่อ่ะอันนี้พี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีพี่ แต่มัน มันเก็บทรงง่ายไงตัวมันเล็กๆไงแต่ไอ้ทีมผมอ่ะพี่ดูแต่ละองค์อ่ะ
มันก็ สูงอยู่ อ่ะ
สุดยอดไหมเอาเอาเอาเปลี่ยนกันไหมเอาเปลี่ยนเปลี่ยนกันไหม
ฮะ เฮ้ยก็ ก็ทีมไอ้รับเข้าทีมแล้วเราก็ต้องดูแลเต็มที่แหมบอกได้หมดอะ
เออ ไม่ผมพูดหยอกไปไงผมดูแลแล้วผมระวังนะระวังเจอผมนะบอกเลย
เฮ้ยแต่ลูกทีมพี่อะไรนะวันนั้น สองจุดศูนย์แปด แล้วนะพอนะเวลาดีนะ
สองศูนย์แปดเลยเหรอโอ้โห
คนนี้สองจุดศูนย์แปด เลยนะ
เดี๋ยวเห็นหนึ่งเก้าของผมผมซุ่มไว้อยู่ผมไม่บอกพี่เดี๋ยวผมอาจจะเอาไฟไปตั้งเทสกันเองพวกผมก็ได้
เฮ้ย อ๋อไปเอาไป test มาแล้วมาเนี่ยอ๋อนี่น้อง
ไม่รู้พี่ไม่รู้ผมผมยังไม่ได้มีไลน์มีอะไรลูกทีมเลยนะ
อ๋อเอาแต่ปอเคย เคยสอนบุญมีสอนอะไรมาไงอาจจะแบบเตรียมน้องๆได้เข้าใจกว่าพี่
อ่า เออผมก็
เออ
ผมก็จำเข้ามาเหมือนกันดูเอาใน
เอา
YouTube แล้วก็จำมาพูดเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนี่จำมาจาก YouTube ทั้งนั้น
เขาจะด่าปอต้องบอกเขาหมดขนาดนั้นปอ
เอ๊ะมันต้มท่อมกินกันเลยพี่
ก็ ใช่เอาปอ
โอ้ตอบใช่เลยนะ โอเคไปเดี๋ยวก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมพี่อาร์มด้วยนะครับผม
นะ ครับผมแล้ววันนี้แอดปอเป็นไงทีม
เดี๋ยวผมซุ่มรถไว้อยู่ผมเก็บรถไว้อยู่ยังไม่อยากเอามาเห็นไหมปกติต้องเอากลับมาจอดนี่ใช่ไหมนี่ไม่อ่านรถหายไปแล้วนี่
ทีม อ๋อ ใช่ใช่รถหายไป
ไม่ใช่สปริงคาร์ดหลุดรังคาร์ดกระจุยแตกหมดเลย
กระจุยกระจายอ๋อเอาไปซ้อมเอาไปทำใหม่
ใช่เอาง่ายๆกำลังรื้อทำใหม่ ใช่เมื่อคืน test โหดไปหน่อยเออแต่ผมยอมรับว่าพี่ฟินแม่งบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่
เป็นรถวิจัย
ข้อเท่าที่พี่ทำ ทำทุกอย่างเหมือนเวฟหมดแหละแต่เรื่องระบบไฟ
เหมือนทุกอย่างระบบมันยังเออโคยากชิบหายผมบอกเลยเนี่ยที่มันไม่ยากตรงเนี้ยเมื่อคืนผมจะบอกข่าวร้าย
คุมยากชิบเป๋ง เอาง่ายๆอ่าฮะ
ขี่รถไปอยู่ดีๆไฟหน้าขาดรถดับ
อ้าว
อ้าวเนี่ยคือปัญหาเลยผมงงเลยเฮ้ยรถแม่งไม่ได้ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับระบบไฟเลย
ขับมาเฉย
เออ test รถอะรถออกตัวแบบมูดอยู่ดีไฟหน้าหายปุ๊บรถดับสตาร์ทไม่ติดเลย ถอดออกมาลื้อเช็คลูกทรงลูกสูบจานไฟอะไรไม่มีอะไรไปเลยเปลี่ยนหลอดไฟหน้าใส่สตาร์ทติดตุ่ม
ๆไม่เป็นไร อ่าฮะ อ้าว
เออเนี่ยงงเลยผม
อย่างนี้ก็มีก็เดี๋ยวเราจะพัฒนากันต่อไปแล้วกันนะลองเรียนรู้ลองเรียนรู้
เออ ใช่เดี๋ยวเราจะได้แลกรถกันเร็วๆนี้แล้วพี่ก็เอาฟินไปดูแลบ้าง
ถ้าจะ
<laughs> รอดูว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ยแต่ก็อยากลองไงอยากรู้ไง
เออแต่ผมว่ามันได้ฟินผมยอมรับ
เฮ้ยแต่แรงถ้าทำได้มันก็
พละกำลังมันเยอะจริงๆ
แรงแรงโอเค
ไปโอเคครับเดี๋ยวรอพี่โอมมาไปฝากเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยครับผม
ครับรับ
เออมาเลยเว้ยลูกพี่ เอาเลยเว้ยดูเดือดดูเดือดวันนี้นะครับน้องๆก็เขาไปซ้อมกันมาแล้ว อ้าวท่าน
เอ้ย
เออ
เอาเลย
ติดไมค์กันเลย
ไปกวาดอะไรไปเน่าพังหมดแล้ว
ทำอะไรกันนี่ทำอะไรกันนี่
นี่แหละวันคัดแล้วตื่นเต้นกันดูมากองกันแล้ววันนี้ต้องมีคนได้ออกจากทีม อะคาเดมี่เว้ย
โอ้ก็เป็นวันที่เสียใจแล้วก็วันที่ให้น้องๆไปต่อยอดเอาเองก็คือใครที่ดูแววดูว่าคนนั้นขี่ได้คนนี้ขี่ได้ก็ใครติดต่อก็ทัก
คู่อ่อนแอ อ่าอ่าอ่า
Facebook น้องๆเข้าไปกันเองดีกว่า
ได้ได้ได้
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่แต่พวกนี้ถ้าไม่ผ่านรอบแรกก็รอบสองมานะมาได้นะ
ก็คือรถตอนนี้จะใช้เป็นแค่สองคัน
อ่าใช่ใช่แล้วก็คือจะบอกว่า step เดียวกันห้าสามล่างเดิม แต่ก็เดี๋ยวจะให้เลือกขับคันไหนก็ได้เลยรอบนี้ให้มั่นใจที่สุดเพราะเราแข่งแล้วแต่ว่าจะให้ใช้กล่องเดียวตัวเดียวกันจะได้ไม่ต้องเฮ้ยแม่งคันนี้กล่องเปิดตรงนั้นกล่อง
อ่ะ คิดว่า ตัวเดียวกัน
map อะไรเงี้ย ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้กล่องเดียวกันเลย
อ่า
อ่า
โอเค
อยู่ที่คนเราอันนี้อยากขี่กันไหนอยากขี่ไหน
ได้ทุกคันพี่
เอ้ยแล้วแล้วรอรอดูคนเขาเลือกก่อนแล้วกันนะ
เออ มั่นใจใช่ไหม
เฮ้ยใส่รองเท้านี่ไม่ได้ขี่เนี่ยจบแล้วเนี่ย
มาอยู่
ไม่ได้ขี่เลยใครใส่รองเท้านี่
แต่รองเท้าแตะไม่ได้ขี่ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ขี่เพราะว่าการแข่งขันจริงก็อันนี้ถือว่าเป็นการเหมือนการแข่งขันจริงคัดเลือกจริงเนี่ย
โอเคเดี๋ยวรอบคัดเลือกเดี๋ยวพาไปชมช่องพี่โอมนะครับผม
อ่า
รอดูคลิปคัดเลือกช่องพี่เลยให้โดนโหดไปเลย
เนี่ย ดูดูเดี๋ยวเราเป็นแบบ commentator แบบ
ส่วนที่ผมเดี๋ยวผมไปซุ่มทำฟินให้มันจบๆไปดีกว่าเอาแรงๆเดี๋ยวผมมาเก็บเก็บท้ายทีเดียวผมเก็บทุกคันเลยรอดู
อ่า ใช่ใช่ โอ้ทีมนี่มีตัวยาวๆใหญ่ๆเลยว่ะรอดไปเนาะนี่
ขิงขิงบอกเลยขายยาวๆอ่ะทีมผมขิงอยู่แล้ว
เก่งก้างแท้แต่ละคนเนี่ยจะรอดไหมเนาะเฮ้ยแต่ทีมนี้นะ
อ่า
เวลาดีสุดเลยนะ ไอ้ป๋อ
ใช่คนที่ไม่ค่อย
เวลาดีที่สุดเลย สูสองจุดศูนย์เท่าไหร่วะ เจ็ดเหรอแปด อันนี้ศูนย์จุด แปดสามแปดหนึ่งต่างนิดเดียวอันนี้ทีมของอาอาร์มพันลำ
อ่านิดเดียว ใช่
ตัวเต็งๆทีมแอดออยสองจุดสอง สองจุดหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูรอดูรอชมมันมีมันมีหลายมันมีหลายทริคพี่ในการขับขี่แต่วันนี้คือคัดจริงๆต้องมีคนเสียใจ
อยู่ที่คนขับอยู่ที่คนขับ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ก็ไม่อะไรท่านน้อง
หรือเขาอาจจะดีใจที่ได้ออกไปจากนี่
ดีใจไหมล่ะถ้าได้ออกไปได้กลับไปวันนี้ดีใจหรือเสียใจ เสียใจ
เออเสียใจเอาไม่เป็นไรเรามี
ไม่ไร ซีซั่นซีซั่นซีซั่นสองอ่ะ
ซีซั่นสองก็ถ้าอยากสมัครก็มาดูกันได้
มาได้มาได้ส่งจดหมายส่งมาแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวจะคัดคนซีซั่นสองก็จะคัดแบบยิ่งกว่านี้อีก
ใช่
โอเคนะครับผมเดี๋ยวนี่ไปรอชมช่องพี่โอมกันนะครับสำหรับรถสองคันนี้ โอเคนะครับก็ตามนั้นเลยครับผมก็รอติดตามกับพี่โอมเลยก็คือ
อ่า เอาละเอาละรักใครเชียร์ใครตอนนี้คลิปยังมีเวลาถ่ายอีก อีกสองสามวันเนี่ย
อ่า
สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะผม
รักใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม
เพราะว่าคนที่ได้คอมเมนต์เยอะๆนี่ก็ คนที่โดนเชียร์จะมีกำลังใจเผื่อจะขี่ดีขึ้นก็ได้บางคนแบบไม่มีเชียร์ก็
อืม แต่ของผมไม่ค่อยได้เชียร์เท่าไหร่หรอกก็ไปซุ่มทำแล้วซุ่มไล่ดีกว่า
เออแล้วแต่แล้วแต่พิษนี่พวกนี้มันซ้อมตลอดเลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาเก็บทีเดียวผม ผมรอเก็บท้ายทีเดียวเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแรงเลยทีเดียวจบเลยฟิน
โอ้โห ว่าเนี่ย
ฟินก็ฟินมันยากจริงผมยอมรับว่าเออระบบไฟมันยากจริงระบบเครื่องไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอกแต่ระบบไฟนี่สุดยอดเลยพี่
เตรียม
ฮะไปกินไอติมดีกว่าโอเคลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูส่องดูไอติมดิ
ไอติมไอติม เต็ม
มานี่
เอามาแล้วมาแล้วไปไปไปกินไอติมกันดีกว่าลาไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย
โอ้ยบอกว่าจะกิน
ใครใจใครใจ ใครใจรู้กันอยู่
พี่พี่พี่
โอเคครับ ไปลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม